สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงนะคะมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ แนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะแอดมินให้ไปที่8 2 0 1นะคะ ส่วนวิ่งรูดนะคะแอดมินให้ไปที่2นะคะเรามารูด2กันนะคะก็จะมี2 0 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9นะคะ ตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะตัวที่เน้นตัวที่ชอบนะคะก็จะมี2 2 2 3 2 7แล้วก็28แล้วก็24นะคะแล้วก็20นะคะเอาเยอะเกินแล้วพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า เอาพี่น้อง25สาวโซ่ไม่ได้เอานะคะเอา28ออกนะคะเอา25นะคะตัวที่เน้นให้นะคะ25นะคะตัวเลขที่แอดมินบวกลบคูณหารได้เยอะที่สุดก็จะเป็น25นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆ งามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า